ครับคุณรู้สึกงไงบ้างครับเค่าไคนี้ก็มันสุดยอยครับมีอะไรหลายอย่างครับปิดจอยนนี่ก็ต้องพัชเข้มสึกงไงบ้างครับสึกว่าใดเล็ตมาสนุกดีหลังจากยาค่ะป่าก็สนุกดีค่ะสุกไปเลยค่ะเป็นยังไงบ้างครับจะ่ผมเยคา่ยนเอาสิครับ สุดยอดนะครับรู้จักครับอะไรครับรู้จักกันไงครับถูกมากครับนะครับอยากเจอเด็กเหล่านี้เด็กในยามนะครับอินเทีนมากเลยครับเนี่ยโอ้โหก็ต้องเลยคบโตรู้สึกไหมโต้คนแามองฉัอาบสุดจ้ารู้สึกว่าคุกล้าหน้าเหมือนพี่อ๋อดูหน้าก็รู้ไม่ต้องสู้ว่ะ คนนี้นะครับมีผิดเป็นไอ้ร้อยครับเดี๋ยวเราจับตาดูกัน <c oughs> เราเล่นใจแล้วอ่านเสามเง